สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับรายการองค์การมีชีวิตนะคะ รายการที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับพฤติกรรมองค์การนะคะ วันนี้เราขอเสนอตอนอำนาจและการเมืองในองค์การค่ะ
วันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่พิเศษและเป็นตอนที่พิเศษสำหรับรายการเราเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกับเราด้วย ซึ่งจะเป็นใครจะน่าสนใจแค่ไหนรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญคนสำคัญนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าอำนาจกันก่อนนะคะ คำว่าอำนาจเนี่ยคนทั่วไปเวลาได้ยินคำนี้เนี่ยก็จะตีความหรือว่าให้ความหมายในเชิงที่ไม่ดี เชิงลบใช่ไหมคะ แต่ในบริบทของการเป็นองค์การเนี่ยอำนาจถือเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะ ที่ผู้นำต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเรียนรู้กับมัน เพราะว่าเพื่อที่ผู้นำเนี่ยจะได้นำเอาไปใช้ในการดำเนินงาน เพื่อให้องค์การเนี่ยบรรลุเป้าหมายค่ะ
ค่ะเวลาเราพูดถึงอำนาจในการบริหารงานนั้นก็อย่างที่อำนีพูดไปเมื่อกี้นะคะว่าผู้บริหารหรือผู้นำเนี่ยจะต้องใช้อำนาจเพื่อให้บุคคลทำตาม เพื่อที่เราจะต้องการให้องค์กรของเราบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งอำนาจในที่นี้เราจะหมายรวมไปถึงสามคำไปด้วยกันนะคะหนึ่งคำแรกก็คือคำว่าพลังอำนาจ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า power คำที่สองคือคำว่าอิทธิพล ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า influence และอันที่สามก็คืออำนาจหน้าที่ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า authority ค่ะ
สำหรับพลังอำนาจหรือ power นะคะ ก็คืออำนาจที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวของผู้นำ ได้รับมาจากองค์การ และเป็นอำนาจที่พร้อมจะให้ผู้นำได้นำไปใช้นะคะ ต่อมาอิทธิพลหรือ influence ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่คำที่แสดงความหมายที่ไม่ดี อิทธิพลก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอำนาจเช่นกันนะคะ ซึ่งมีความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เช่น การจูงใจ การเสนอแนะนะคะ เมื่อผู้นำใช้อิทธิพลเนี่ยผู้ตามก็จะเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามค่ะตัวสุดท้ายก็คืออำนาจหน้าที่หรือ authority นะคะ อำนาจหน้าที่เนี่ยเป็นอำนาจที่องค์การมอบให้กับผู้ดำรงตำแหน่ง เพื่อที่จะได้ปฏิบัติภารกิจขององค์การได้อย่างสำเร็จนะคะ เป็นอำนาจที่มาพร้อมกับหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบนะคะ และจะเกิดขึ้นได้ถ้าผู้ตามเนี่ยให้การยอมรับค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าอำนาจคืออะไร ต่อมาเราจะมาพูดถึงประเภทและแหล่งที่มาของอำนาจกันค่ะ ซึ่งเฟรนช์และลาเวนได้แบ่งประเภทของอำนาจเป็นห้าประเภท หนึ่ง อำนาจการให้รางวัล สอง อำนาจจากการบังคับ สาม อำนาจตามกฎหมาย สี่ อำนาจจากความเชี่ยวชาญ และ ห้า อำนาจจากการอ้างอิงค่ะ เรามารู้จักกันที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็คืออำนาจการให้รางวัล หรืออำนาจให้คุณนะคะ เป็นอำนาจที่บุคคลยอมรับอำนาจ เพราะต้องการได้รับรางวัล ผลตอบแทน หรือความดีความชอบจากผู้นำที่ใช้อำนาจนี้ ต่อมาอันที่สองนะคะ อำนาจ อำนาจบังคับหรืออำนาจให้โทษ เป็นอำนาจที่บุคคลยอมทำตามเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกลงโทษ และสามค่ะ เป็นอำนาจตามกฎหมาย อำนาจซึ่งอำนาจเนี่ยบุคคลยอมรับทำตาม เพราะว่าเชื่อว่าผู้ใช้อำนาจเนี่ยมีความชอบธรรมในการสั่งการค่ะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มักจะเป็นอำนาจที่ติดมากับการดำรงตำแหน่งหน้าที่อย่างเป็นทางการค่ะ
ต่อมานะคะก็เป็นอำนาจตัวที่สี่ก็คืออำนาจจากความเชี่ยวชาญนะคะอำนาจตัวนี้เนี่ยเป็นอำนาจที่บุคคลให้การยอมรับ เชื่อถือแล้วก็เคารพในตัวผู้นำเพราะว่าผู้นำเนี่ยมีความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญในงานนั้นๆนะคะสุดท้ายอำนาจตัวที่ห้าก็คืออำนาจจากการอ้างอิงนะคะเป็นอำนาจที่ผู้นำเนี่ยอ้างอิงถึงบุคคลอื่นที่มีชื่อเสียงหรือมีบารมีนะคะเพื่อที่จะมาเสริมความศรัทธาแล้วก็ความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองค่ะเอาละค่ะสิ่งที่พวกเราสองคนนะคะได้พูดคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความรู้เป็นเนื้อหาเชิงทฤษฎีนะคะแล้วในบริบทของการเป็นองค์การที่มีชีวิตจริงล่ะคะจะเป็นแบบไหนเราสองคนก็ได้รวบรวมคอมเมนต์จากคุณผู้ชมมานะคะส่วนใหญ่ค่ะก็สนใจในประเด็นเกี่ยวกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ในองค์การค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะก็ได้นำบทสัมภาษณ์นะคะของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านหนึ่งนะคะว่าท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ในองค์การนะคะแล้วก็เจ้าพ่อเจ้าแม่ในองค์การเนี่ยมีบทบาทอย่างไรในการบริหารจัดการองค์การบ้างนะคะองค์การในที่นี้นะคะจะขอกล่าวถึงในบริบทของการเป็นโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมกันเลย
เอ่อผมเอง มีประสบการณ์การบริหารโรงเรียนมาสิบกว่าปีเนี่ย ถามว่าเจอไหมกับเจ้าพ่อเจอไหมกับเจ้าแม่ต้องบอกว่าเจอครับ เจอทุกที่ด้วย นะครับทุกโรงเรียนที่เคยบริหารมาก็เจอ เอ่อ บางบางที่เนี่ยเจ้าพ่อเนี่ยไม่ใช่ครูนะเจ้าพ่อเป็นนักการภารโรง ซึ่ง หนักกว่าครูอีกนะไม่ ไม่ค่อยมีใครเอาอยู่ นะครับผมเคยเจอ แต่ ผมเนี่ยเป็นคนที่มองบวกนะ มองบวกพยายามหาปัญหา ว่าทำไมเขา มีอำนาจจัง ทำไมเขาใช้อำนาจในทางที่ผิด นะครับที่จริงแล้วอำนาจของของคนเราเนี่ยมักจะมาพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่นะ ผู้บริหารเองมีอำนาจก็ตามบทบาทหน้าที่ของผู้บริหาร ครูก็มีอำนาจตามบทบาทหน้าที่ของครูที่ได้รับการมอบหมายจากทางราชการ นักการภารโรงเองเขาก็มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกัน นะครับตามบทบาทตามหน้าที่ของนักการภารโรงแต่ที่เราเจอเนี่ยเขามักจะใช้อำนาจในทางที่ ที่เข้าทางให้กับตัวเอง มักจะใช้อำนาจในทางที่ผิด นะถ้าเราสามารถเปลี่ยนเขาให้เขาเนี่ยมีอำนาจในทางที่ถูก ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับเรานะครับ ผมก็ใช้ วิธีการ ต่างๆที่จะโน้มน้าวให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาใช้ อำนาจนั้นเนี่ย มันไม่ถูกมันเป็นการเอาเปรียบ เราก็พยายามที่จะ สร้างสัมพันธ์ที่ดีและก็พยายามให้เขารู้ว่า สิ่งที่ถูกต้องอำนาจที่ถูก นะมันคืออะไร นะครับและที่สำคัญ เราต้องทำตัวอย่าง นะ เราเองเราต้องอยู่ใน ขอบเขตของอำนาจหน้าที่ของเราด้วยเช่นกัน เราไม่ไปเอาเปรียบผู้ใต้บังคับบัญชา เราไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในการสั่งเป็นสั่งตาย แต่เราใช้อำนาจหน้าที่ที่เป็นทางการเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราใช้ ความเป็นตัวอย่างใช้ ความรู้ความสามารถและก็แสดงให้เขาเห็นว่า เราสามารถเป็นที่พึ่งของเขาเราใช้กัลยาณมิตรในการจัดการสิ่งเหล่านี้
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการองค์การมีชีวิตแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันต่อ แต่ในประเด็นของหัวข้อการเมืองในองค์การ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ